ดีค่ะเก้าที่ดีนะคะตอนนี้อยู่ตามแมปแล้วค่ะพหลโยธินหนึ่งสามหนึ่งค่ะ ไม่ทราบว่าต้องไปยังไงต่อคะ
ร้านหาง่ายๆเลยค่ะ อยู่ตรงสามแยกนะคะ ข้างๆโรงพักค่ะ อยู่เยื้องๆกับ ซี เจ Thai Food ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่สนใจจะทำออฟฟิศใหม่นะคะ น้องมีสินค้าอะไรแนะนำบ้างคะ
มีเยอะเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะผู้บริหารโมเดิร์นค่ะ แล้วเรายังมีโต๊ะผู้บริหารแบบคลาสสิกนะคะ เฟอร์นิเจอร์บ้านเราก็มีนะคะ ตู้เตียงโซฟามีครบจ้า เซฟก็มาจ้า สนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ